Sunshine heading my way.
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ Small World นะคะ มันมีป้ายบอกว่า It's a small world ก็คือข้างในเนี่ยจะเป็นการ์ตูนตัวเล็กๆ
ตัวเล็ก
ทุกอย่างตัวเล็กๆหมดเลย เล็กแค่ไหนคะไปดูกันดีกว่า
นั่งล่องเรือเข้าไปด้วยนะคะ เราก็จะแบบอยู่บนเรือ
It's a world of laughter, a world of tears. It's a world of hope.
ดูนี่ดิเต้นใหญ่เลย กบกับจระเข้ต้องนั่งนะคะ ไหนลียามีกบด้วย ตัวนี้เรียกว่าอะไร ตัวนี้อะไร กบร้องไง
ลียา
เห็นยังมาลายอะไรอะสัตว์อะไรก็ไม่รู้
มีสัตว์ มีลิงด้วยเห็นเปล่า
There is just one moon and one golden sun, and a smile means friendship to everyone. Though the mountains
ชอบปะ ชอบปะ
world after all. It's a small world after all. It's a small world after all. It's a small world after all.
ออกมาแล้วจาก Small World ค่ะ เป็นไงคะ
ก็ดีน่ารักดี
แต่เด็กสองคนเป็นแบบ ดูอันนี้ดูอันนี้
ใช่เด็กเนี่ยจะตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าสีสันสดใสแล้วก็มันจะเป็นแบบแยกเป็นทวีปต่างๆอเมริกาเอเชียแล้วก็มีชุดไทยด้วยใส่เป็นชฎาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีเนาะ
ชอบมาก เอเชีย น่ารัก
เฮ้ยเด็กไปกันแล้วไม่รอเลยไปแล้วค่ะ
ไปแล้วมาแล้ว
ช่วงเมนูดาว
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Enchanted Garden ค่ะ
ค่ะ อยู่ที่ Disneyland Hotel นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ ที่เรานั่งอยู่สามารถมานั่งทานอาหารได้กับ character ตัวการ์ตูนต่างๆ ที่เขาเรียกว่า Character Dining
ถูก ใช่ค่ะก็จะมีตัวมิกกี้เมาส์มีเมื่อกี้เห็นกูฟี่นะคะมาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะคะเขาก็จะมาแวะเวียนถ่ายรูปที่โต๊ะด้วยและที่สำคัญนะคะที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นบุฟเฟ่
ใช่
แต่บุฟเฟ่นี่ยังไงรู้ป่ะมีบุฟเฟ่ให้เด็กตักได้ด้วย
ก็มีทั้งแบบของผู้ใหญ่มีของเด็กนะคะ ก็มีอาหารนานาชาติเลยไม่ว่าจะเป็นจีน มีญี่ปุ่น มีอิตาเลียน อะไรอย่างนี้ อะไรคะ อยากทานอะไรคะ ทานอะไรคะ มีของเด็กด้วยนะเทม มีที่ให้ตักของตรงเด็กด้วยไปปะ นี่ไงเดี๋ยวพาไป เนี่ยนะคะก็จะมี เพปเปอโรนี่ มีปลาแซลมอน ดูดีมารอบแรกก็ตักหมดแล้วอะ เดินมาตรงนี้ก็มีไอศครีมอยู่ข้างๆ ผลไม้เต็มเลยค่ะ
ลีอาข้าวผัดด้วยไหมลูก
พอแล้ว
เอาข้าวผัดไหมคะ
เอาอย่างอื่นไหมเอาอย่างอื่นด้วย ตักอย่างอื่นให้เบบี้เทมด้วยไหมคะ
เอาข้าวผัดไหม
จะมีนี่ด้วยหรอ เนี่ยค่ะ ก็มีอาหารเต็มเลย ตรงนี้เป็นของผลไม้ มีอาหารคาว อันนี้เป็นพวกอาหารอินเดียนะคะ โห นี่อะไรเนี่ย ทำเป็นชาบูเลยอะ กินนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่ไหวหิวมาก
ได้ข้าวโพดกับได้ เสี่ยวหลงเปา <laughs> มันดูว่าอยากกินอะไรวันนี้มันเหนื่อยมากเหนื่อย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 จนแบบ เหมือนจะกินไม่ลงอะค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมความแม่ประกอบ รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี
แม่เขาก็ป้อนข้าวลูกกันใหญ่เลยนะคะ ไหนๆก็เป็นวันแม่แล้วไม่มีลูกอ่ะ ป้อนตัวเอง